สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่แห่งการดื่มด่ำกาแฟจาก Starbucks ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนในประเทศไทย ที่ Starbucks Reserve Chao Phraya Riverfront บนชั้น 7 ของไอคอนสยามค่ะ Starbucks Reserve Chao Phraya Riverfront แห่งนี้ถือได้ว่าเป็นสาขาใหม่ที่สวยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะมีพื้นที่กว่า 1,200 ตารางเมตร โดยมีที่นั่งถึง 350 ที่นั่งเลยทีเดียวล่ะค่ะ การออกแบบของที่นี่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยได้มีการออกแบบให้คล้ายกับรูปทรงของเรือ และบริเวณเพดานตกแต่งด้วยโคมไฟดีไซน์คล้ายกับโคมลอย ซึ่งเปรียบเสมือนการปล่อยโคมลอยในวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ และบริเวณพื้นทางเดินหินขัดยังออกแบบให้คล้ายกับเส้นของคลื่นน้ำ ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ สำหรับใครที่ต้องการบรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวที่นี่ก็ยังมีพื้นที่บริเวณชั้นลอยที่เป็นมุมที่นั่งสบายๆผ่อนคลายในบรรยากาศอบอุ่น พร้อมทั้งชมวิวแบบพาโนรามาของโค้งน้ำเจ้าพระยาอีกด้วยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้องประชุมสำหรับใครที่อยากมีนัด meeting ไว้ให้บริการอีกด้วยนะคะ ซึ่งเราขอแนะนำว่าให้ติดต่อสอบถามกับทางร้านเพื่อจองล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ เมื่อเราเดินเข้ามาในร้านจะเจอบาร์เครื่องดื่มหลักที่จะ create กาแฟรสชาติอร่อยไว้ให้บริการ และที่นี่ยังเป็น Starbucks สาขาแรกและสาขาเดียวของเมืองไทย ที่ใช้เมล็ดกาแฟม่วนใจ๋ เบลนด์ กาแฟสัญชาติไทยจากเชียงใหม่ ให้คอกาแฟได้ลิ้มลองอีกด้วยล่ะค่ะ สาขานี้มีหนึ่งในความพิเศษนั่นก็คือ Teavana Bar ซึ่งเป็นบาร์เครื่องดื่มชาแห่งแรกในประเทศไทย และคราวนี้เราจะขอลองเมนูใหม่ ซึ่งเป็น tea mocktail สุดพิเศษที่มีจำหน่ายเฉพาะสาขานี้เท่านั้น นั่นก็คือ Iced Peach Mojito นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานระหว่างชาเขียวและน้ำพีชเข้าด้วยกัน และเพิ่มรสชาติเปรี้ยวนิดๆด้วยไลม์และเพิ่มความซ่าสดชื่นด้วยโซดาและใบมิ้นท์ค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีโซน Mixologist Bar ซึ่งเป็นบาร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สาขาแรกของ Starbucks ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ 4 ประเทศเท่านั้นที่ได้เปิดสาขาในรูปแบบ Starbucks Reserve และ Starbucks Roastery ซึ่งได้เปิดบาร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ Mixologist Bar ได้แก่สหรัฐอเมริกา ไต้หวัน จีน ญี่ปุ่น และประเทศไทยเป็นอันดับที่ 5 ของโลกค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มดีกรีความชิลเข้าไปอีกแล้วก็ ที่นี่เขาก็ยังมีโซน outdoor ให้คุณได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ รับลมเย็นๆ พร้อมทั้งชมความงามและวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์ Starbucks เราขอแนะนำเลยล่ะค่ะว่าไม่ควรพลาดที่จะแวะมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ วิวสวยๆ ของแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ที่ Starbucks Reserve Chao Phraya Riverfront ICONSIAM ค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอให้ทุกคนเชื่อว่า อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำในวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ